สวัสดีครับ พวกเรานะครับชมรมดนตรีนาฏศิลป์จากโรงเรียนเสริมมิตรวิทยานะครับ เพลงเต่ากินผักบุ้ง เป็นจังหวะต้าทับโปร่งไก่ในสมัยอยุธยาของเก่านะครับ เป็นอัตราจังหวะสองชั้น เนื้อเพลงที่กล่าวถึงสามารถปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบของกระบวนการร้องและเวลา เพลงที่เลือกมาใช้ตอนนี้จะกล่าวถึงการเรียนและการศึกษาของผู้มีความพยายามของนักเรียน ยามเรียน ก็ จะเรียน เพียรศึกษา เพื่อก้าวหน้า ต่อ ไป ไม่ถอย หลัง จะเหนื่อยยากสักเท่าไร ไม่หยุดยั้ง จนกระทั่ง สำเร็จ เสร็จสมอารมณ์เอ่ยเอ่ยดอกเอ่ยเจ้าดอก มาไป จิตมุ่งมั่นอันใด ไม่ เคลวไป เอ่ย ยามเจ้าเเล่นเป็นเวลา อย่าระเริงอย่ากระเจิงมัวเมา เอ้ยเฝ้าตัณหา ดอกเอ้ยเจ้าดอกมาปิด ความสำเร็จในชีวิต เริ่มที่จิตของเรา
เอนะครับขอเสียงปรบมือนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคุณสาระดนตรีนาฏศิลป์นะครับ นี่ก็คือเป็น อีกหนึ่ง เอกลักษณ์ของความเป็น